สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
มื้อนี้เอื้อยก้อยเพิ่นอยากออกมานาแฮงพี่น้องเอื้อยก้อยเพิ่นอยากออกปีใหม่ก็เลยสิพาเพิ่นออกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกมานาก็หลายปีแล้วจักปี
โอ้ยก็แต่พุ่นแหละ
สาม
แต่น้ำท่วมล่าสุดเนาะ
เออแต่น้ำสามพุ่นแหละ
แต่ปีน้ำท่วมแฮง
สองพัน
ก็เลยอยาก
ล่าสุด
สิบเก้า
ออกไปมื้อหน้าอยากออกไปเฮ็ดนา
สองพันสิบเก้าจนถึงสองพันสิบสามหลายปีเติบพี่น้อง สามสี่ปี ก็เลยสิพาเอื้อยออกมานาพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้ครึ้มๆเนาะ
เออทุกคนสิตก
บ่มีแดดพี่น้องบ่มีแดด
ตตูมเตรียม
อืมรถไทยมาเลย
เอาก็ไถนากันปุบปับปุบปับนะ
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นรถไถมา
ตุ้มตูมเตรียมเตรียมของไว้ดาว
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอื้อจ้อยจะเบิ่งได้ไหมน้ำเซนิ่งนี่
ก็เธอ
นิ่งคือ
มีป่าบ่
คือต้องสิปลาแก้วปลานางขึ้นเนาะ
สอนปลาแก้วซุสิถืกเนาะ
อืม
แก้วปะนาง
ส่งสิถืกเขาว่าสอนปลาแก้ว
ไม่รู้
มาเปิดคลิปอยู่แคมทางสำพี่น้องมีทางออกมานา เอื้อยเพิ่นอยากออกมานาอยากออกไปกินแจ่วอยากเห็นนา
ไปกินข้อยอยากออกไปกินหมากม่วง
อยากออกไปกินมะม่วงมะม่วงแก้วเบิดแล้วบ่จ๊ะ
<laughs> เบิดแล้วบ่จ๊ะ
มันไกลทางหลายม่วงตรงนั้น น้องนิวก็ออกมาหน้าน้องนิวก็ออกน้ำพี่น้องสิขี่รถซาเล้งฮอดหน้าเลยเห็นนะ
น้องนิวออกโรงเรียนนะ
เนี่ย
เป็นภาษา
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราออกเดินทาง เบิ่งแน่หน้าแซงเขาเจ้างามอันนี้เนาะ ขอยอยากไปดำดิ
แต่แม่หันนี่เขาก็บ่บ่หลายอันนะเขายังอยากให้ดำ
ไปแม่ ให้ดำซอยเขาให้ดำซอยเขา
อืม
ให้อยากให้ดำได้น้ำเหนียว ไป
ไป
ออกเดินทาง มาหน้าเฮากันเลย หน้าไก่เซ่
เป็นหน้าแสงเนาะ
ออกไปคือไป
โอ้ย
น้ำปลูกขา คนบุกคนพอง โอ้ย
โอ้
จะไปใช้ก่อน
เนี่ย
เอาจะก่อน โอ้ยแกนออกมาเหียงอยู่นะใกล้
เออว่าบ่บังไก่ มันได้มาค้าหมดเนี่ย มาค้ามามาเนี่ย
เย้
แล้ว
เด้อ
เย้ แล้วตัวตัวตัว ตัวตัว
โอ้ยผมมองอยู่นะคือเบิดเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายมากินหมกม่วงหมกม่วงหมดปะแล้ว
มากินมะม่วงม่วงบ่มีสับ
ม่วงเบิดฟ้าแล้วพี่น้อง
ไปถือเอาที่ก้อย บักขามเด้บักขามงานนี้หลายเติบเด้อนี่
บ่เอานะมะขามเขาบ่มา
บอกว่ามันสุกมาสั่นเอาให้อันมาสั่นเอา
ยามแรงประมาณนี้แหละพี่น้องแรง นั่น
สมมายำแดงดีเนี่ย
เออหักมือนี้มันบ่แหลก
ยัง
ซื่อ
เออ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 
เอาไปกินอยู่ทั้งเที่ยงพุ่นเนาะ
หากมันน้อยไปฉันจะเล่าให้ฟัง
มันต้องมีนิ้ว นะ ทำไมล่ะ
ป๊า
อืม
ดมะม่วงบ่เหลือ
ไม่
มันเขาอยู่ไกลทางหลายพี่น้องมันเอามือนะเฮามายังมีหลายอยู่เนาะ
อืม มื้อนี้มาเบิด
เหลือสักหน่วยให้ฉันกินบ้างเลย
ยังอยู่
หาไปได้ค่ะ
นิ้วเก็บเด้อนิ้วแล้วเหลือสิต่อยเด้อ
อืม ไอ้เจ้าเป็นคุณ
อากู มะม่วงบ่เหลือ
อ่ะ
หากมันน้อยไปโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ได้ไหม
เฮ้ย
ยังอยู่หักบ่หลาย
หาไปเรื่องมา
เดือเอาตัวใหญ่ๆนะปี โอ้ปีหางหมูแดงหั่นน่ะนะ
สิฮอดเริ่ม ฮอดยามแย่ไข่มดแดง
เห็นบ่ก้อยหางหมูแดงฮะ มาเอากระตาเขาอยากเนาะ นายุเขาก็ชอดเขาทางนี้จึ๊ดๆทางนี้
อืมอืมอืม เรื่องกับพี่เมื่อเช้าอ่ะ เห็นไหม
นี่ต้องว่าโตอยู่นี่
ก็ไม่สาวเนี่ยอยู่ดีนี่ก็ได้ ตึงเขาทางนั้น
อืม ไปซื้อส่งใครนะ ไปอยู่ต่อ
นี่บักได้หลาย
พี่เลือกมาใหญ่ๆทางนี้พี่
ใช้หมากใหญ่
ทางหนทางเพิ่นจังบังเขาจังนี่
ปีเลยพี่ท่าคอยซื้อ
เออเนี่ย
ใหญ่วะนี่
บ่เทิงผู้นะพี่
นี่ก็เอาคือกัน
บ่
เออเก็บนิ้ว
โอ้ยเทิงเทิงผู้
เก็บอยู่
ทุ่งยาง
ไปหาแนวมาใส่
นี่
ปุ่นหน่วยให้ไงหู บ่เลื่อนข้างข้างข้างนั่น
นี่กันเนี่ย
มานะเออ
กันใหญ่
ว่าลายอยู่เด้อยังบักลายมัน
เออ
มาเลยก้อย
บ่ลง
ใช่เลยก้อย
บ่ลง
อ่ะอ่ะใส่ถุงอ่ะ
เดี๋ยว
เอาไหน ไหนอ่ะ
นี่ยอดอยู่นะยอกดอกก็ดี
ฮะ
คอยดูว่ามันต้องมา
เนี่ยยอดอยู่นะซองมาเออหั่นน่ะซื้อกันหั่นน่ะเออ
คันคนบ่เอานี่แห้งใหญ่หลายเนาะ
เออมันใหญ่ไปแล้ว
เฮาเฮาก็เอาไปหลายเติบคือกัน
อืม
คันเจ้าของบ่เอาก็
ขันเฮาบ่เอาแห้งหลาย
เจ้าของบ่เอาก็คนอื่นเอาคือเก่า
เป็นใหญ่บ่ล่ะ
เฮาบ่ได้มาเฝ้าไว้เด้
ไปหลุนเขา ไปไปกันมา
นิดหน่อย
กินจบ
บ่พอกันบ่เฮ้ย
บ่อิ่มได้จัง
เด้ในเขาไปทางเอาตัวไหนเหรอ
เอาไหมนิว ตัวแรกเลยจ้ะ
ตัวไหนสิเขาไปมึงยาหั่นแหละ เอองาลุ่มค่ะบ่เทิงอีก
ทั้งอีก
เออเดี๋ยวๆซื้อนี่สาวขึ้นไปหั่นดิ
ถึงบ่
เทิง แปลงงามันค่ะ
นี่นี่บ่
บ่งาเทิงไปอีกก็ได้
นี่บ่
บ่ลุ่มไปหั่นเออเด้เดี๋ยวซื้อหั่นละ หั่นเด้เออ
ถึงกี่บ่
หมาใหญ่ก็ว่า บ่ถือ
เร็วพี่
เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวก่อน
โอ้ไม่ใช่เจียวคน ไม่อยากกินเจียว
นี่มานี่เขาจะเอามันจะต่ำ
เร็วพี่
สองสามหมากเลยต่ำ
จะตำ
สี่ห้าหมากหกเจ็ดหมากเลย
ตำของตัวเอง
ก็ยังได้อยู่เนาะ
ตำ
ยังหมากมันบางบาง
ตำของตัวเอง
มาอันนั้นนี่อยู่บ่
บางอย่าง
มาโซเชียล
จักหน่วยเดนิว
เออ
มอมีกกมันมาขึ้นเสียว
พอแล้ว นิ้วห้างหัวแดงนะหันหน้าหัวมันใหญ่นะ
เออเออเออ
อืม
เออ
อ่ะพอละ
ไปนิ้ว
อันนี้ปะ เอ้ย ใส่ถุง
อันนี้มัน
ถือเอารถหันมัน ไป มาเกี่ยวให้ผสมนะ
ไปพี่น้อง
ไป กินเครื่องเคียง
มา เป็นตากล้องเอง
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง
อ่ะ
ก้อยปลาแดกที่เกตบ่นี่
เป็นเอ็กซี่เกต <laughs> เอาแต่มาก่อนเจอกันสมน้องซากับน้ำเบิดละพี่น้อง มอมี่น้ำไม่ให้น้ำ คือเทนบรรยากาศเก่าๆ
โอ้ยได้ยืนเลยไปจะง่ายเยอะ
ก๊กนี่บ่เป็นเนาะเหรอจ้ะเนาะ โอ้ก๊กนี่กำลังเป็นโพดเห็นดิ สองกก บรรยากาศนะ
เลี้ยงกับผัก
เก่าๆพอว่าบีออกมาหน้าพี่น้องมาเกลือไก่
ไม่ลบเองเนาะ อย่าลบ
ไปเสร็จ
ขาตั้งกล้องเลยเลย เออทั้งเทียงทั้งเทียง เอ้ยก้อยมาบ่ถือยามเกี่ยวเขาเนาะถัดมายามเกี่ยวเขา
มายามนี้แหละมันจะม่วน
ยามนี่ก็แรงหันติ
ข่อยแต่ก่อนข่อยมักมายามหน้ายามเดือนหก
เอ๊ะ
น้ำท่วมข่อยทุกปีทุกปีข่อยมายามหน้า
โอ้ล่มล่มเอาผักไปเบิดเนาะผักเทียง เสือกันยังอยู่เสือแค่ยาวส่งแค่ยาว
กองอยู่ถึงจะยากจะเห็นเตะ
หากมันน้อยไปฉันจะ
อีกครั้ง กกตัวนี้ถ้าก็เป็นโพสแสดงว่าจะเป็นลายในปีนี้กกตัวนี้ ปีกายมันเป็น
แม่นบ่
กำลังเป็นโพส
น้อยเดียว
เดือนหกพุ่นแหละมันสิได้
ยับไปเบื้องนะเบื้องค่ะทับยองข้างสิตั้งกล้องข้างนี้
ค่อยมานั่ง
เออค่ะตั้งกล้องมาบัดนี้
เนาะ
บ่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 อันนี้บ่บ่ล้างบ่ม่วง
ล้างน้อยนึงล้างดอดดอดดอด
ตาตัวละ
ปล่อยแล้วหาก่อยเจ้ามา
ล้างก่อนจังพัน
เก็บนะคะ
หัว
เข้มก็มีปัญหานะหมอนี่ถือน้ำตาลมา
น้ำตาลยิ่งขโน
ขนอบ่ฮะ
อืม
น้ำก็น้ำตาล
นะ
ปลาแหลกซีเกตอันนี้
แปลกกันสบายพี่เขาขวดนี่
อืม เพิ่มข้าวคั่วอีกแล้ว
อืม
พอกินข้อยก็เพิ่มข้าวคั่วอีก ไอ้แกนมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
สม
หัวนอนมานะ
คันถ้าออกมาเผามะม่วงอยู่นะหากะยังไรอยู่ดอกบ่ได้ออกมาเผา
อันน่ะมัน
อืมหน่วยใหญ่ก็หมดเลย
อ่ะ
มะม่วงใหญ่
พอดีกินนะเอื้อจ้ะ
บ่พันเปลือกเออบ่พันหัวนะมันสิ
มะม่วงกกเฮาหาคันมันใหญ่สุดแบบว่าโอ้ใหญ่ๆนะ
เอาเถอะ
ยั่วๆยั่วๆกินบ่หาเลยว่ะ เบิ่งเหนียว
เอาเถอะ
อย่าไปละ
อดทนไม่ไหว
เอาเบิ่ง เอาตักเอาย่อขึ้นเบิ่ง
เอามาตักมาเนี่ย
เออ
ส่วนความสูง
มันสวยแต่กันตาย
กระดูกความสูง อันเอายับมา คันบ่พอกะไปต่อยเอาอีก
มักหมด มาเด้
อืม
อ
เด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินสม ยั่วๆน้ำกันสมมาข่อยอยากมาก
ส่วนทั้งเรื่อง
โอ้ไผเอามาเสื่องนี่
ไป บริเสื่องขอยปงขอยล่างแล้ว
แม่นบ่
อืมมีหมองปงแล้วปงสมวก
แม่นบ่ว่าบ่ได้เสื่อง
อืมหนาปาดตรง
เดี๋ยวเขามาเด้อเบิ่งสิบ่เห็น นี่ไปเบิ่งมึงหน่ะเห็นหน้าเอื้อยหาเบิดทุกคนอยู่บ่ เห็นเอื้อยอยู่บ่
เห็น
เห็นเบิดทุกคนบ่ มากินมากิน แจ่วขาดเนี่ย ข่อย บ่ได้ซีมซ้ำ
ยั่ว
ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ข่อยเห็นใจและคนเบิ่ง ไม่ได้เบิ่งหันไล่แตก
ๆอยาก
คือเขาคือเขาเบิ่ง
อืม
เวลาเขาเบิ่งเขาเนาะเขาก็เขาก็อยาก
อืม
ให้แกได้เบิ่งหัว
พอดีบ่เปรี้ยวเกินไป
บ่เปรี้ยวเกินไปบ่
พอดีแบบ มาก
เป็นจะได้บรรยากาศอยู่นะอุ้ยนี่นี่ บ่ได้ออกมานานเป็นสามสี่ปี
ๆก็ก็คือว่ามันแห้งแล้งแล้ว ยอมแล้งเนาะ
อืมยามแดด มันบ่ทันได้แรงคักเลยเดือนสามเดือนสี่พู้น แรงแฮง
ไม่น้อยไหม
ทั้งทั้งแดดทั้งหอนเนาะทั้งหอนเนาะ
อืม
เนื้อเบี้ย
มันก็สิฮอดยามใบไม้ป่งนั่นเด้ขนาด
เดือนสามเดือนสี่อะ แดด แล้วก็เดือนห้าเดือนหกก็เริ่มฝนตก ชุ่มชื้นขึ้นมา
ไปงามแบบงามเนาะ คือหาเรื่องหก
เดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดละ ดำนาก็แล้งอีกรอบหนึ่ง บ่มีดำดำนา เดือนเก้าเดือนสิบน้ำท่วมมาเนี่ย เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็เกี่ยวข้าว
เริ่มแห้งแรงมาอีก
แม่นเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วก็เริ่มแล้ง
นี่
เป็นวัฏจักรแบบวนไปวนมาวนไปวนมา
แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปได้บัดนี้
อืม
อืมแซ่บบ่เนี่ย
น้ำพ่นกับตกบ่เป็นอันนี้ไปถ่วม เอาเนี่ยเอานอนมาละ
มันคืออย่างนี้หัวเห็ดตกอะฮะ ตกมันนี่ก็ดิตกบ่แห้ง
ตรงหั่นดอกม่วง
เช่นจำนี้เหรอ พ่อแม่พี่น้องยังอยู่อย่างนั้น
ไม่ลงเลย
น้ำลายแตกน้ำลายเหี่ย
แต่ย้อนสิแบบจะใส่ไหมนะเสียงกรวบกรวบนะโอ้ยบอกผมได้
บ่ได้เอาไม้มาใส่เนาะ
อืมน้ำลายเหียดเลย
คอยก็เคยแบบ
ไม่บอก
อันจำได้คอยยุด
อืม
นะ
เบิ่งโทรศัพท์อีแม่เหรอ เอาเอาโทรศัพท์อีแม่มาเด็ด
อ่ะ
ได้ยินเสียงลมบ่จ๊ะพี่น้อง ไม่ปิ่นใส่ เสียลมนะ นี่ พี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ว่าให้ไปเลาะเบิ่งงัวงัวข่อยเดี๋ยวจ้ะ เอาบ่ได้ไปจักเทื่อ
เยอะทำกันทำไป
มันขึ้นดงเนาะยามนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าดงมันสีอันนี้เด้มีทั้งน้ำ
ลูกจะปิดจะได้
อืม
อย่าหยั่วบ่เกิดใจ
เยอะอืมก็ฮะ
ไม่รู้เสียอยู่
อืม
คนกัน
เอาแจ่วพุ่นนะเฮ้ยแจ่วก็ขอนอกว่าหาปนกันมา
ปนกันฮะ บอกพี่น้องเลยสิ
อะไรที่
เอาตอนนะเนี่ยเว้ย
อืม อย่ายั่วพี่น้อง
เออ
ไม่ใช่ลุง
เอากิน
กิน
อืม
อืมอยู่อะไรจะมาใหญ่
หยวด
หรืออยู่อ่ะพี่น้อง
สมอยากบ่เอ่ยก้อย
ชมเหรอ
มาเลยพี่น้อง
เจียวก็ถวย
มาเด้อพี่น้อง แจ่วว่าเป็นถ้วยพี่น้องสมอยากเนาะเอ้ยก้อยนี่บ่ได้มาหน้าจักปีจ้ะสามสี่ปี
หมดนี่แหละ
บรรยากาศอยู่หน้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องยามแดงก็บ่เป็นตาอยู่
แต่ว่าเย็นดีนะ
อืม
บรรยากาศดี
มันล่มเด้
ร่มเย็น
เจียวนี่หอมชิ้นไข่กับข่าแล้วครับอันขัวนะข้าวขัว
ขวดใส่ข่ากับสิงไข่เนาะ
ใช่ไหมค่ะ
อืมที่มันหอม
พอดีหอม
มา ไปกินหรอ มาเดี๋ยว ไปกินนี่หรอ นะ พอละไปเฮ้ย
ป้าดแจ่วข่อยว่าสิบ่เบิด สุดท้ายมันบ่เหลือ
ไม่เอาแพงอ่ะ
แม่ก็สองแม่ดุกเนาะ
สวยดุจะใช้ทำ
นี่จะได้ตก
ไม่โต๊ะ
นะนิวเออ
ดีไหม
เออ
ยั่วๆจ้า
เฮ้ย
แล้วขอกินจ้ะ
สมอยากกันดีเนาะ
ต้มอยาก กินกันแซ่บ
กินกับผักเผา
อ่อน
อมเดี๋ยววันนี้นิว
เออ บีละสื่อ
อืม
ตัดละสื่อ
ยังแต่ปลาเค็ง
เอาในตอนปลาเค็งบ่
ข้อยก็เบื่อแล้วตอนนี้ได้ตอนปลาเค็ง
ของเพลงปลาเค็งที่ก่อน
ปลาเค็งกับปลากระยา
พี่พี่น้องหมากม่วง เอามาเบิ่งขอยสิกินยั่วๆมา หมอนิวกินแต่เปลือกอ่ะ
เปลือกมันแฉะเลยเนาะ ก็มันเหนียวเกาะเนาะไม่น้อย
อืม
เนาะ
หอยโต๊ะค่ะ
ต้อง
เนาะ
ขาขา
อ่ะมากันเนี่ย
ทุกเสียงได้นิว
เอาเพชรเอาเพชรไปแก้หนึ่งออกก่อนเพชร
หลับ มา สิเอาได้เนาะ
ยังได้แต่ตอนปลาเค็ง
ป้าแจวสวยหนึ่งเนาะ พี่ดึกวะฮะ
เจอท้อง
เก่งอะดิ
นิ้วจะสิโต๊ะเอาเนี่ย
ในเขามาเฮ็ดแบบนี้ เขาบ่มาเฮ็ดแบบนี้เด้อ
เจ้าบ่ได้นอนหน้าจักเทื่อเลยเนาะก่อนเนาะ นอนเที่ยงตัวนี้ยามคืนเคยอยู่บ่
เคยเด้อนอน
บ่เคย
เคยเนาะ
บ่เคย
อะไรคือ
ล่าสุดข่อยนอนใช่ว่านอนน่ะ โอเทียงตัวน่ะ
นอนเที่ยงเที่ยงเก่า เที่ยงตัวไผ่ใหม่โต
เออหลังจากนอนแล้วก็ ต่อมากับไผ
ตะกี้มันเป็นเที่ยงเก่าเลยพี่น้องมองห้องหับมา
อะไรรุ่น
น้องแดม
วันนี้เออจะลงแบบ
สี
หมอนิวเขาเอิ้นห้องหับมาเอิ้นห้องแรมเจ้าหน่อยก็ตกตาย
น้องแดม
อืม
เจ้าหน่อยก็ตกเถียงตายนิ้วอะไร ขึ้นมา
เอ้ย
โอเคพี่น้อง
ตอนนี้เฮากะ ค่ำแล้วเนาะเฮากะสิมื้อแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ กินกินสมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเปิ้งย่านได้ไปเอาบักกะทันบักกะทันมึงใส่
เออ
เอฟ ซี เบิ่ง มีแต่หน่วยน้อยๆ เอ๊ะ
นี่ มากระทันจิ๋ว
ซ้ำบักเบนกับบ่ปานบักกะทันจิ๋วหักแสบหักแสบเนาะ
อย่าก็บอกเป็นน้อยหนึ่ง อย่าก็เป็นน้อยหนึ่งแต่ว่าแซ่บ
ไผบ้านใหญ่ก็เป็นหน่อยหนึ่งน้อยก็บักเบน
โอ้ยมักเด็บแมวเขาบอก
เออบักเบนแมว
เออเขาบอกขอชิบะมักเด็บแมว
ใหญ่ก็บักเล็บแมว
อย่าก็บอกเด็บแมวน้อยหนึ่ง ไผมือหน่อยค่อยยิบค่อยยอมไผมือใหญ่หูดกินหูดกินเถอะนะ
หลังจากที่เอื้อยก้อยมาหน้านี่อีกบ่กี่มื้อกะเมื่อไทยแล้วพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งหน้าคอย
อีกจักปีแล้ววันนี้จังสิได้มาหน้าอีก
มาวะมาบ่อยแบบนี้ฮะคอยสิมา
ใช่ปะ
คอยบ่อันนี้คอยสิ เที่ยวไปเที่ยวมาเอาวะ
พอดีแล้วเงินเงินเดือนบ่บ่พอค่ารถ
เนาะก็บ่มีเนาะก็บ่พอกินอีกเนาะบ่กลุ่มกินเนาะมาเที่ยวไปเที่ยวมาดูได้ หลายปีบ่จักรอบนี้ สองปีสามปีอีกบ่จัก สี่ปีบ่จัก
คือถอนหน้าอยู่บ่ เห็นหน้าแต่เป็นยังไงบรรยากาศ
เออเห็นบรรยากาศเก่าๆรู้สึกว่า ซึมๆหัวใจ <laughs> ซึมๆหัวใจ
ใช้เอาถั่วเจียงมาปรุง
ข่อยเห็นแล้ว โอ้พี่น้อง
บ่ปวดแขนบ่โถบ่ถ่ายคลิป ปวดบ่
บ่ บ่
คอยทำปวดแขน
ฉันเห็นตัวเองสวยๆงามๆ โอ้ยตะเวนก็คอยคำโด่งแดงตะเวนไก่สิตกผู้แล้ว ตะเวนผาดผู้พุ่นนะ
ถ้าจะไปกรุงเทพถ้าจะคิดฮอดบ้านจะมาเบิ่งคลิปนี้ที่เจ้าถ่ายเอง
เออเนี่ยเขาสิถ่ายตัวข่อยถ่ายเองเขาสิ
จำไว้แบบเออถ่ายถ่ายเพื่อไว้เออเพื่ออนาคตเฮามาเบิ่งเฮาเองบัดตอนที่เฮาอยู่หน้า
มาเบิ่ง เนาะ แม่
คือซะว่าบัดตอนจะนั่งเฮ็ดงานเย็บผ้าอยู่
เออเขาก็สิมาเบิ่งคลิป
แล้วก็มันเมื่อยในการเฮ็ดงานเฮาก็สิมามาเบิ่งคลิปนี้
เออเขาก็สิย้อนกลับมาเบิ่งความดังคลิปนี้
<laughs>
<laughs>
สิได้เมื่อบานแล้วพี่น้อง
อ้าวสิได้เมื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องสิได้ลาจากกันไปเด้
เห็นรถซาเด็กเด้อติบัดนี้
อ จากตอนนี้ก็เจอกันตอนหน้าเนาะเจอกัน <laughs> เจอกันคลิปหน้า อ่ะ
ตาตากูลวกได้บัดนี้
ปิดคลิป
อ่ะปิดปิดปิด
<laughs> ปีใหม่เป็นตลกข่อย
ตากูสิลวกมุดเหี่ยวใส่ตากู
โอ้โห
<laughs> อะไรอย่าง
กูจอยเห็ดแล้วบูดเก่าตาเหนียวเจตา
อืมมุดเหี่ยวใส่ตาต่อยกระทัดนะ
อ่ะปิดคลิป
อ่ะ จะได้ก็ขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมมือข่อยคิดอะไร อ่ะบ๊ายบายแน่ บ๊ายบายลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า